Idol Play Room ครับ ชั่วโมงนี้แน่นอนครับ อีกหนึ่งศิลปินเอเลี่ยนของเราครับ เพิ่งเดินทางลงจาก ยู เอฟ โอ นะฮะ แล้วก็มาในสตูของเราในวันนี้ครับ ต้อนรับก่อนเลยครับ เอเลี่ยน D GERRARD
สวัสดีครับ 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 อ่ะแปลว่าอะไรครับ อะอะไรครับพี่
ภาษาเอเลี่ยน
เอเลี่ยนที่ไหนครับ
เออผมมาจาก เอ็ม ไอ บี Men in Black
โอ้ยเผลอแล้วพี่ <laughs> หยอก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 
อ้าววันนี้แฟนๆของพี่บิ๊ก D GERRARD นะครับเข้ามาในไลฟ์ได้เลยใครที่รอบิ๊กอยู่อย่างที่พี่โด่งบอกไปอ่าช่วงแบบชั่วโมงสุดท้ายของเรานะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาดูซิงเกิลใหม่ของพี่บิ๊กกันนะครับ ทุกช่องทางของเราทาง
ครับ
YouTube Mellow POP อ่า TikTok แล้วก็แฟนเพจนะฮะลดเสียงนิดนึงนะครับผม <laughs> ทักทายเข้ามาได้ อยากจะพูดอะไรกับพี่บิ๊กก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาสดๆตรงนี้ได้เลย วันนี้
ส่งมาเลยครับ
ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสเจออ่าพี่ญาติอีกครั้งหนึ่งเออ
ครับ อ๋อ อยากเจอญาติ
<laughs> อยากอยากเจออยากโดนแทง
เอ่อช่วงนี้ช่วงนี้ยังไม่ไม่ไม่ค่อยได้เออส่งสิงกับครอบครัวเหรอครับ ไม่ได้ไม่ได้เจอญาติเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาคนละญาติ
คนละญาติ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับผม
อยากเจอไอ้คนที่มันแทงอ่ะเออ
อ๋อ อยากเจอคนนั้นเอ้ยมันน่ากลัวอันตรายอย่าเลย
ครับผม อ่ะวันนี้พี่บิ๊กมาแล้วนะครับ พร้อมกับเดี๋ยวใครที่อยากจะดูซิงเกิลใหม่ดูถึงเบื้องหลังการทำงานของเพลง Alien ตัวนี้จะเป็นยังไงก็เข้ามาในไลฟ์ของเราได้เลย อยากให้ทักทายเหล่าบรรดาแฟนๆ Alien ของคุณหน่อยครับผม
สวัสดีครับทุกคนครับผมเอ่อ
อืม
กล้องไหนครับ
อืม
อ๋อ สวัสดีครับ ผมบิ๊ก D GERRARD ครับผม
ครับผม
ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งครับ
เออ ทาง TikTok เข้ามาได้เลยนะนะครับอ่าแน่นอนก่อนที่จะกลับมาพูดถึงซิงเกิลนี้นะครับ เห็นอ่ามีช่วงหนึ่งคุณเข่าดีขึ้นเลยครับพี่บิ๊กครับ
เข่าเอ่อ
เข่าไปผ่าตัดมาเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นกว่าเดิมครับ เดินได้ครับ แต่ตอนนี้มันมันเหมือนมันจำไม่ได้ว่ามันเคยเดิน
เออ อุ้ย
ก็เลยก็เลยแบบว่าต้องฟื้นฟูกล้ามเนื้อนิดนึงครับผม
ไอ้นี่คือพอเราผ่าเข่าเสร็จแล้วแน่นอนแหละมันจะต้องมีกายพงกายภาพใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงครับผมครับไม่ได้ใช้ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อมันเหมือนแบบขาเราลีบไปใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
เออฮะตอนแต่ตอนนี้คือเดินวิ่งได้เป็นปกติแล้ว
กล้ามหาย เดินได้ครับผมวิ่งยังไม่ค่อยแนะนำครับ
วิ่งยังไม่ค่อยเนาะอือฮึอย่างนี้แค่เดินได้
ครับผม
ผมก็ happy กับคุณแล้วนะ
ครับผม happy เหมือนกันครับผม
เออ เพราะใครที่แบบเคยมีปัญหาเรื่องเข่านี่ผมบอกเลยนะเวลาเดินลงน้ำหนักถ้ามันเจ็บนี่คือ
อืม
มันไม่ไหวจริงๆนะพี่มึงเนาะ
ใช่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 
เออเอา
แล้วเราต้องใช้ขาตลอดนะนะ เดินไปไหนมาไหนตลอดอะไรเงี้ยครับผม
อืม คุณใช้ขาใช้คุกเข่าด้วยไหม
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
โอ้ใช่ใช่ท่านี้ขาดไม่ได้เลยท่าคุกเข่า
ครับผม ครับผม ต้องคุกเข่าครับ บ่อยครับ
ท่าคุกเข่ากับท่านั่งยอง ผมบอกเลยคนมีปัญหาเรื่องเข่านี่คือแบบเรื่องใหญ่เลยนะ
ใช่ ครับผม
แสดงว่าช่วงนี้อ่าที่บ้านเปลี่ยนจากส้วมส้วมซึมเป็นส้วมนั่งแล้วใช่ไหมครับ
เอ่อ มันเป็นส้วมนั่งนานแล้วนะพี่
โอเค
เอ้า
โอเคครับผม
โอ้เล่นมุกไม่ทันเลยพี่
ครับครับ
โทษทีครับ
ไม่แต่จริงๆคือถ้ามีปัญหาเรื่องเข่าเขาคุณหมอเขาแนะนำห้ามนั่งแบบ
ใช่ใช่ใช่
ยองๆใช่ป่ะ
ครับครับเพราะว่าเข่ามันรับน้ำหนักเยอะ จริงๆก็เลยต้องทำเอ่อกายภาพเพื่อให้กล้ามเนื้อส่วน
อืม
quadriceps กับ hamstring เนี่ยมันแข็งแรงมากๆ
โอ
มันจะได้แบบรับน้ำหนักแทนหัวเข่าได้ครับผม
้ อ่าฮะอ่าฮะแต่เห็นแบบเจ็บเข่าแบบนี้ครับ
ครับผม
แฟนๆของพี่บิ๊กครับ เห็นคุณก็ไปขึ้นเวทีขึ้น stage มาหลายอีเวนต์เหมือนกันนะ
ใช่ครับขึ้นขึ้นตลอดครับ
เพราะว่าน้องๆบอกว่าแบบคอนอะไรนะ Now Fest Melody of Life นี้
ครับ ใช่ใช่ใช่
พี่บิ๊ก D GERRARD ก็เพิ่งไปโชว์มาครับ
ใช่ครับเพิ่งไปเล่นมาครับครับผม
อืม คุณไปคุณไปโชว์อะไรบ้างครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
โชว์อะครับแบบ
ครับ
แบบว่าเอ่อโชว์เปลื้องผ้าครับผมล้อเล่นครับมันผมผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับครับ
อืม <laughs> ไม่นึกว่ามีโชว์กล้าม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือน
พี่โด่งจินตนาการของคุณโชว์
เหมือนทุกคนน่ะตั้งใจฟังกันมากเลยคือคือคือผมก็ไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับไปร้องเพลงแล้วก็แบบเอ่อนึกออกไหมครับ entertain ผู้คนครับผมครับ
เออ อืม อืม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  ขึ้นเวทีได้สบาย
ขึ้นเวทีได้สบายครับเดินขึ้นได้ครับเดินลงได้โอเคเยี่ยมยอดก็คือทุกอย่างยังทำได้ปกติครับผมแล้วมันโชคดีตอนที่เวลาเราเล่นคอนเสิร์ตมันจะแบบ
ร้องได้สบาย อ่า อ่า ครับ อืม อืม
มีอะดรีนาลีนหลั่งหลั่งออกมามันทำให้เราแบบว่า
ครับ
เอ่อทำสิ่งต่างๆได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกเจ็บ
อ่า
แต่ว่าผมก็เจ็บนะครับแต่แค่แบบเราเราทนได้ครับผม
อ่าอ่าหุยแต่เห็นพี่บิ๊กกลับมาเดิน entertain บน stage แบบนี้ได้ ผมเชื่อว่าแฟนๆ ของคุณก็ happy แล้วนะ
ครับผม
แล้วยิ่งเห็นบรรยากาศนอกจากคอนเสิร์ตแล้วก่อนที่จะกลับมาซิงเกิล Alien นี้คุณไปตะลุยเหมือนเที่ยวทะเลไปกงไปเกาะเต่ามาด้วยอะฮะ
อ้าวรู้ด้วยเหรอครับ
โอ้ย ผมแอบส่อง Alien อยู่
อ๋อ โอเคครับใช่ใช่ใช่
คุณไปเกาะเต่าคุณไปทำอะไรมาครับ Alien ตัวเนี้ย
เอ่อหาแรงบันดาลใจพักผ่อนแล้วก็แบบฟื้นฟูจิตวิญญาณครับ
ครับ อืม อันนี้คือเรื่องจริงแล้วนะคือไปพักผ่อน
ครับ
relax แล้วก็หาแบบสิ่งใหม่ๆ
ใช่ครับใช่
อ่าซึ่งต้องเดินทางไปที่เกาะเต่าด้วย
ใช่ครับเกาะเต่าครับ
โอ้ยเกาะนี้เต่ามันเยอะเลยนะ
เออ จริงๆแล้วอ่ะ
เออ
มันไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันเยอะหรือเปล่าเพราะผมอ่ะไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ครับ เจอ เดี๋ยวผมจำได้เกาะเต่ามันจะมีที่เลี้ยงเต่า มันจะมีฟาร์มเต่ามีอะไรอย่างงี้เลยไหมเหรอเออ
จริงเหรอครับ อันนี้ผมไม่รู้เลย
แสดงว่าคุณไป relax จริงๆไม่ได้ไปท่องไปเที่ยวไปดำน้ำ
ครับครับครับไม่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 ได้ไปดำน้ำครับผม
เออเออเออแต่ก็ได้ อ่าเขาเรียกว่าฟื้นฟูพลัง boost boost energy ที่เกาะเต่าแห่งนี้
ใช่ครับใช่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 ครับผม
อื ม เอาละแล้วกลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่นะครับ ที่ตอนนี้เปิดตัวไปแล้ว หลายคนก็น่าจะได้ดูมิวสิกวิดีโอได้มีโอกาสฟังเพลงไปแล้ว ในส่วนของ ดี เจ เอ็ม ซี พี่โด่งเองผมก็ได้ฟังเพลงของคุณละกับเพลง
ครับ
ที่มีชื่อว่า Alien
ครับผม
นะครับ ก่อนที่จะไปถึงเพลงกับการคิดงานเพลงของคุณเนี่ย
ฮะ
Alien ตัวนี้นะครับ คุณชื่นชอบแล้วก็คุณเชื่อว่าในโลกของเราใบนี้มันมีจักรวาลอื่นนอกจากมนุษย์อยู่ใช่ไหมครับ
อืมอืม
คุณคุณบิ๊กครับ
เอ่อ คือจักรวาลอื่นมีแน่นอนครับอันนี้มันเป็น fact เลยฮะส่วนสิ่งมีชีวิตอื่นที่อยู่ในจักรวาลอื่นก็มีเหมือนกันครับ
อืม อืมคุณเชื่อแบบนั้น
ครับผม เออผมไม่ได้เชื่อครับผมรู้ครับ
ฮะ
ครับผม
คุณรู้เลยเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าผม
เฮ้ย
คือเอเลี่ยน
อุ้ยเอาแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่แต่แต่ฟังแบบนี้นะก่อนที่จะมามีเพลงนี้คุณเชื่อว่าจักรวาลอื่นมันมีแน่นอนแล้วโลกใบอื่นกับมนุษย์ที่ไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์
ครับผม อืม
มีด้วยกับความเชื่อของเรา
มีครับ ใช่ครับ
เออแล้ว
นี่พี่โด่งพูดเหมือนพี่โด่งไม่รู้เลย
เฮ้ยเฮ้ย ผมไม่รู้จริงๆไม่ผมไม่รู้ผมไม่เชื่อ
เฮ้ยพี่อย่าแอป พี่ก็เป็นไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
พี่ก็เป็นเอเลี่ยนไม่ใช่เหรอ
เอ้ยคุณรู้ได้ไงอ่ะ
พี่ปิดบังเขาทำไม
เอ้ย เงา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 คุณรู้ได้ไงผมมาจากเรื่อง
บอกได้แล้ว
Men in Black เลยนะ
นั่นแหละพี่ เห็นว่าพี่ก็เป็น
เออ
หมายความว่าพวกคุณแน่ใจได้ไงว่าพวกคุณไม่ใช่
ผม อ๋อเอาแล้ว
ครับผมเอาแล้ว
ทำให้ผมสับสนในชีวิตเลยนะ
ครับผม
เกิดมานี้ไม่เคยมีใครทักผมว่าผมเป็นเอเลี่ยนมาก่อนเลยคุณคนแรกเลยนะ
พี่เป็นเอเลี่ยนใช่ครับพี่เป็นเอเลี่ยน
อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยว
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ตอนนี้ได้รู้ว่าเป็นเอเลี่ยน
เออรู้สึกแปลกๆครับรู้สึกแปลกๆ
ครับผม เดี๋ยวจะชินเองครับพี่ครับผม
เพราะว่ามันไม่เคยมีใครทักผมว่าผมเป็นเอเลี่ยนมาก่อน
ครับ
ผมเติบโตมาดูหนังมากับหนังเอเลี่ยนนี่นะ
ฮะ
อ่าอย่างอ่ะยกตัวอย่าง เอ็ม ไอ บี Men in Black เนี่ย
ครับ
มันจะมีเอเลี่ยนที่ฝังอยู่ในตัวผม
ฮะ
ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าเอเลี่ยนอยู่ในตัวผม
แต่ตอนนี้ผมบอกให้พี่ได้รับรู้แล้วพี่
ว่า
พี่เป็นเอเลี่ยน
เฮ้ยเอาเว้ย
พี่รู้ตัวแล้ว
เออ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 
ครับผมก็อยู่ที่ว่าพี่จะใช้ชีวิตต่อยังไงขอให้มีความสุขกับการได้รับรู้นี้ต่อไป
อืม อื มอืม
เจ้าเอเลี่ยนโดม
โอ้โหเจ้าเอเลี่ยนโด่งซะด้วยเออ
ครับผม
เออผมมาจากดาวนาเมกนะครับผม
ครับผม
เออเออคุณมาจากดาวไหนครับ
ผมมาจากกาแล็กซี่ที่เรียกว่าแอนโดรเมดาครับ
โอ
ค้รับผม
โลกของแอนโดรเมดาก็มาด้วย
ครับ
นึกว่าจะมาจาก Galaxy Express
อ๋ออันนั้นเป็นชื่อเพลงครับผมครับผม
<laughs> นั่นเป็นชื่อเพลง
ครับ ใช่ครับพี่
นะครับแล้วเป็นเพลงที่แล้วเป็นเพลงที่ Galaxy Express นี้พี่โด่งบอกเลยนะทุกวันเนี้ยแฟนคุณยังขอผมเข้ามาอยู่เลยให้ผม
แฟนผม
ไม่แฟนเพลงของคุณอะ
นั้นผมผมโสดพี่
แฟนเพลงแฟนเพลง
อ๋อโอเคโอเคครับโอเค
แฟนเพลงของ D GERRARD ยังขอเข้ามาอยู่เลยนะรู้สึกจะ
ครับ
ยอดแบบทะลุร้อยล้านวิวขึ้นไปแล้วเพลงเนี้ยร้อยยี่สิบกว่าล้านวิว
ใช่ครับใช่ครับร้อยยี่สิบครับผม
เนาะเพลงนี้นะ
ครับใช่ครับ
นั่นก็คือชื่อเพลง
ถูกต้องครับ
แต่คุณมาจาก Galaxy Andromeda
ถูกต้องครับผม
โอ้คุยกับบิ๊กนี่คือเริ่มมันแล้วนะผม
มันครับ
ผมเริ่มชอบแล้ว
ดีใจที่พี่ชอบครับครับผม
นะครับเพราะเมื่อวานนี้ผมก็คุยกับลูกสมุนเอเลี่ยนของคุณด้วย
อ๋อ
กบแฟตบอย
กบแฟตบอยโอเค
ไอ้นั่นไอ้ตัวนี้เป็นเอเลี่ยนด้วยไหม
พี่กบก็เป็นครับผม พี่กบก็เป็น
เฮ้ยเดี๋ยวกบนี่มันมาจากดาวดวงไหนครับ
พี่กบมาจากดาวอบครับ
โอ้ กบแฟตบอยมาอีกดาวดวงหนึ่งนะคนละจักรวาล
ครับ ครับ
แอนโดรเมดามาจากดาวอบ
ฮะ
ผมมาจากดาวนาเมก
ใช่
พวกเรามาเจอกันบนโลกมนุษย์
ใช่ครับผม
อื มเขาต้องคุยกันยาวแล้ว
ที่นี่เป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนกลางครับผมเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นครับอืม
อืม อืมอืมอืมโอ้คุยกันยาวแล้วเรื่องนี้นะครับ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันแบบนี้เอโล่งเอเลี่ยนเนี่ยมันคือแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งในการทำเพลงนี้ด้วยไหม
ใช่ครับ ครับผม เอ่อแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งในการทำเพลงนี้ไหม ก็เรียกได้ว่าใช่ครับ เพราะว่าเป็นการบ่งบอกเอ่อว่าผมอยากจะเปิดเผยตัวตนของผมให้ผู้คนได้รู้มากขึ้นนะผมเมื่อก่อนหน้านี้ผมมีเพลงชื่อไม่เหมือนใคร
เออ อืม
คำถามคือทำไมผมถึงไม่เหมือนใคร
อืม
คำตอบก็คือเพราะผมเป็นเอเลี่ยนครับ
อืม จบเลย
จบครับ
นี่เป็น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 เพลงที่ตอบคำถามในทุกๆอย่างที่คุณสงสัยในตัว
อืม
คุณ D GERRARD
ครับผม
สรุปแล้วนี่แหละ เพลงนี้แหละ Alien คือตัวตนของเขา
ครับผมสวัสดีครับ
อ๋อ
ชาวโลกครับ
เออเออเออโอ้เมื่อวานนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเนี่ย จริงๆแล้วเราสัมภาษณ์สมุนเขานะพี่ กบแฟตบอยนั่นคือเอเลี่ยนอีกตัวหนึ่งโอ้
ครับ
แล้วเพลงนี้เอาจริงๆ คุณต้องการสื่อสารอะไรกับชาวโลก
ผมต้องการจะบอกว่าพวกเรามาอย่างสันติครับ
อ่า
หมายถึงพวกเราที่เป็นเอเลี่ยนดี มีเอเลี่ยนไม่ดีด้วย
อืม อืมอืมอืม
พวกนั้นมันนิสัยไม่ดีครับผมแต่ว่าไม่ใช่พวกเรา
อืมอืม อืม
ครับ และสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารมากกว่านั้น
ในเพลงนี้คืออย่างนั้นเลย
ในเพลงนั้นใช่ครับ ใช่เอ่อ
<laughs> ครับ
คือผมอยากจะบอกว่าอย่าลืมเลือนสิ่งที่สำคัญที่โลกนี้มีและที่อื่นไม่มี
ครับ
นั่นก็คือความรักครับผม
อืม อ
ใช่ครับพวกเราได้รับรู้มาว่ามันยังมีสิ่งนี้อยู่ที่ดาวดวงนี้
ืม
พวกเราเลยมากันที่นี่
อืม
เพื่อมาดูว่าจริงหรือเปล่า
อืม อืม
ปรากฏเราได้พบครับกับความโกลาหล เราได้พบกับความกลัวที่พวกเขามีต่อพวกเรา
อืม
เราได้พบกับความเกลียดชัง
อืม อืมหือ
ซึ่งมันก็แอบใจหายไปว่าความรักเนี่ยมันกำลังเริ่มห่างหายไปจากผู้คน
อืม ความรักเริ่มเลือนลาง
ถูกต้องครับ เราก็เลยต้องนำมันกลับมาเพื่อให้พวกเขาได้รู้ว่าอย่าทิ้งสิ่งนี้มันสำคัญมาก
อืม
ขณะพวกเรายังต้องการมัน
อืม อื
พวกคุณก็ควรต้องมีมันไว้ครับ
ม ว้าว บราโว เฮ้ย แค่ชื่อคำว่าเอเลี่ยนเนี่ย สื่อความหมายเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่ขาดหายไปบนโลกมนุษย์ได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
ครับผม
มันลึกซึ้งมากนะ เอาจริงๆฟังจากฟังแบบนี้ของในมุมมองของคนแต่งเพลงเอง
ขอบคุณมากครับ
ซึ่งเพลงนี้เอเลี่ยนเป็นคนแต่งด้วย
ถูกต้องครับ
แล้วสื่อว่านะครับ ความรักของพวกเราบางทีเนี่ยที่เราเห็นอยู่สัมผัสกันอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ย ตอนเนี้ยมันเริ่มเลือนลางหายไปแล้ว ต้องมาต้องใช้เอเลี่ยนเป็นคนแบบลงมาบอกลงมา
ใช่ครับ ครับ
สื่อถึงอยากให้เก็บเรื่องราวความรักดีๆตรงนี้เอาไว้กับทุกๆคน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง มันเป็นพลังงานที่ดีครับ เราต้องเก็บมันไว้ครับ
อ่า และนี่คือเป็นเป็นเราเป็นสื่อในการถ่ายทอดเพลงนี้ มอบความรักผ่านเพลงนี้ให้กับมนุษย์โลกทุกคนถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับพี่โด่ง
อื ม มอุ้ยแต่งได้ลึกซึ้ง แล้วพอผมฟังจากคุณแล้ว
ขอบคุณมากครับ ครับ
มันตีความหมายได้แบบเกี่ยวกับความรักได้ด้วย
จริงเหรอครับ
อ้าวก็จะฟังจากคุณนี่คือมันตีความหมายเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับส่งทอดให้เก็บความลับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
และความรักครั้งนี้เอาไว้
ใช่ครับ ใช่
เออใช้เวลาในการแต่งเพลงนี้นานไหมครับ Alien
เอ่อ ผมใช้เวลาประมาณ
เออ
ถ้าเอาเวลาของมนุษย์โลกเนี่ย ก็คือ เอ่อ ประมาณ
<laughs>
เอ่อ หนึ่ง เอ่อ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเดือนครับ
ใช้ใช้เวลาบนบนของมนุษย์โลกหนึ่งเดือนอืม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่ถ้าเป็นเวลาของดาวผมก็คือประมาณศูนย์
ของเอเลี่ยน
เอ่อ จุดศูนย์ศูนย์สามแปด
ครับ
ห้าสองสี่เจ็ด
อ๋อ
แปดสามสอง
โอ้ภาษานี้ต้อง
วินาทีครับผม
ครับ วินาทีแป๊บเดียวก็ได้เพลงนี้ออกมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ไม่แล้วในเนื้อเพลงนี้คนที่ได้ฟังเดี๋ยวเอานิดนึงนะฮะคนที่ได้ฟังเพลงนี้เหมือนในเนื้อเพลงของคุณเนี่ย มีภาษาของเอเลี่ยนด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อ
ครับ
โอ้โหผมเพิ่งเนี่ยนี่เป็นเพลงที่ผมสัมภาษณ์ศิลปินในประเทศไทยมาเนี่ย ผมไม่เคยเลยว่าจะมีเพลงไหนที่แหวกแนวและแปลกใหม่เท่ากับเพลงของ D GERRARD
ขอบคุณมากครับผม
เพราะว่ามันมีภาษาเอเลี่ยน
ครับ
ศิลปินบางคนบอกผมเอาภาษาอังกฤษ ผมเอาภาษาอีสานภาษาใต้
อืม
แต่ในเพลงของ D GERRARD ภาษาเอเลี่ยน
ครับ
อ๋อคุณคิดได้ยังไงครับ คุณ
ผมไม่ได้คิดครับ
บิ๊กครับ เพราะมันมาจาก
มัน มันคือการถ่ายทอดว่า เอ่อ จริง ๆ แล้วภาษามันเป็นแค่
อ๋ออ๋อ
สิ่งที่เป็นเรื่องรองครับ
อ๋อ
การเข้าใจถึงอารมณ์ผ่านเสียงมากกว่านั่นคือสิ่งสำคัญครับผม
ครับ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นผมเลยดึงเรื่องของวรรณยุกต์ออกไป
อืม
ให้เหลือแค่ตัวเสียงเท่านั้น
อืม
แล้วก็ให้เรารับรู้ได้ว่าเสียงเนี่ยมันส่งอารมณ์แบบไหนครับผม
อื
เพราะพวกเรากำลังโฟกัสกับกำแพงที่เรียกว่าภาษาอยู่
ม อ่าใช่
แต่ถ้าเราลองสังเกตดีๆนะฮะ เพลงต่างชาติหลายเพลงเราสามารถที่จะรู้สึกถึงมัน
อืม
โดยที่ไม่ต้องเข้าใจเลยว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่
อืม อ่าอันนี้จริง อันนี้
ถูกไหมฮะ
อันนี้ผมเชื่อ ผมเชื่อ
หมายหมายความว่าก้าว การก้าวข้าม การก้าวข้ามกำแพงของภาษามันได้เกิดขึ้นแล้วครับ
ครับ อื
แล้วผมพยายามทำเรื่องนี้ให้ชัดขึ้น
ม อืม
ผ่านการเอาภาษาออกฮะ เหลือแค่เสียงครับ
อืม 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 ผมเข้าใจเลยสิ่งที่คุณพูด
ครับผม
ภาษาไม่ต้องก็ได้ เราเข้าใจมันได้เลยโดยผ่านแบบว่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเสียง sound อะไรก็แล้วแต่เราเข้าใจมันได้โดยที่บางทีไม่ต้องเข้าใจภาษานั้นก็ได้นะ
ถูกต้องครับผม
เหมือนแบบคุณฟังเพลงจีนฟังเพลงเกาหลี คุณยังไม่เห็นต้องเข้าใจเนื้อหาความหมายมาเลย แต่คุณรู้สึก อ่า รู้สึกซึมอินกับเพลงเพลงนั้นได้โดยที่ไม่เข้าใจความหมายของภาษา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ๋อโอ้เป็นการทำเพลงที่ อ่า ลึกซึ้งมากแล้วก็แปลกใหม่ในวงการเพลงในยุคนี้ด้วยเพราะว่ามันมีภาษาเอเลี่ยนอยู่ในนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผม
คุณลองไปฟังกันดูนะ นอกจากจะฟังยากแล้วนะครับ เพลงนี้ผมบอกเลยเอเลี่ยนนะร้องตามยากด้วย คือคุณทำเพลงนี้ออกมาคือกะไม่ให้คนอื่นร้องตามเลยใช่ไหมครับ
ครับ
คุณบิ๊กดีเจอราครับ
เพลงนี้เป็นเพลงประเภทที่เอ่อ
เออ
เอามาฟังครับผม ใช่ครับ แน่นอนฮะ คือมันเป็นเพลงเอเลี่ยนนะครับ
เออเออ เออ
เอ่อ มนุษย์โลกก็อาจจะต้องทำความเข้าใจมันมากขึ้นกว่าปกตินิดนึงครับผม
อ่า ครับ
ถ้าเป็นเพลงเอเลี่ยนแล้วพูดรู้เรื่องก็คงไม่ใช่เอเลี่ยนครับ
อืม อืม ฉะนั้นเพลงนี้ใครที่ได้ฟังแล้วลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ ว่าคุณรู้สึกยังไง หรือว่าคุณรู้สึกว่า เออ จริงอย่างพี่โด่งว่าเลย ผมร้องตามพี่บิ๊ก D GERRARD ไม่ได้จริงๆ
ครับ
นะครับ หรือว่าฟังแล้วคุณเข้าใจในสิ่งที่บิ๊กกำลังจะสื่อสาร
ใช่ครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่สำคัญมากครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถร้องตามได้
นั่นคือ อืม
แสดงว่าคุณเป็นเอเลี่ยน
นี่ โอ้โห เพลงนี้เป็นการโปรโมทที่ดีนะ ถ้าเกิดคุณฟังแล้วคุณเข้าใจ คุณสามารถร้องตามกันได้ นั่นแหละคุณเข้าใจภาษาเอเลี่ยนแล้วนะครับนั่นคือการทำงานของเพลงนี้
ถูกต้องครับคุณคุณอยากรู้ว่าตัวคุณเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่า
ลองฟัง
ก็ให้ลองฟังแล้วลองร้องตามดู ถ้าร้องตามได้แสดงว่าคุณเป็นเอเลี่ยน
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
ทุกช่องทางของ D GERRARD เพลงนี้อยากจะให้ขอเข้ามานะครับ แล้วก็ปล่อยมาแล้วทั้งแบบภาพ เอ็ม วี มิวสิกวิดีโออะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดถึงมิวสิกวิดีโอของคุณด้วย
ครับ
นะครับ นอกจากภาษาเอเลี่ยนในเนื้อเพลงนี้แล้วใน เอ็ม วี เขาจะสื่อสารอะไรให้กับคุณผู้ชมรวมไปถึงแฟนๆของ Big D GERRARD พักสักครู่เดียวครับ Idol Playroom
Living your pop Mellow
Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า เปิดให้คุณร่วมเสนอชื่อ สุดยอดรางวัลแห่งปีทั้ง แปด สาขารางวัลได้แก่ A สุดยอดคนบันเทิงแห่งปี B สุดยอดศิลปิน T-Pop แห่งปี C สุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี D สุดยอดอินฟลูเอนเซอร์แห่งปี E สุดยอดนักกีฬาแห่งปี F สุดยอดแบรนด์สินค้าไทยแห่งปี G สุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งปี H สุดยอดหน่วยงานภาครัฐแห่งปี สามารถเสนอชื่อโดยพิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษประจำสาขา เว้นวรรคแล้วตามด้วยชื่อผู้ที่ต้องการเสนอ ผ่าน สอง ช่องทางคือแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ ครั้งละ หก บาท หรือ เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่เบอร์ สี่หกแปด เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครั้งละ หก บาท เริ่มเสนอชื่อตั้งแต่วันนี้ถึง สอง พฤศจิกายนนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยแลนด์ท็อปโหวต ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต
เพลงไหนดีเพลงไหนเด็ดไอดอลคนไหนมาแรง รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวของวงการ T-Pop ไปกับ Idol Playroom รายการที่จะพาคุณเจาะลึกในทุกกระแส T-Pop แบบจัดเต็ม พร้อมการสัมภาษณ์สดสุด Exclusive จากเหล่าศิลปินไอดอลสุดปัง เมามันทุกหยดกระตุ้นยามบ่ายของคุณให้มีชีวิตชีวา พบกับผม เอ็ม เจ พี่โดง เอ็ม ซี ดองดองเงินจูน
เอ็ม เจ เจมส์
เอ็ม เจ Party ตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นที่
Living your pop. Mellow Pop. Living your pop. Mellow Pop.
Idol Play Room เอาละกลับเข้ามานะครับกับ Big D GERRARD นะครับรวมไปถึงเราพูดถึงเพลง Alien นี้นะฮะเบื้องหลังการทำงานการคิดการแต่งเพลงต่างๆ feeling ที่เราถ่ายทอดลงไปในเพลงนี้ที่อยากจะให้ชาวโลกอย่างพวกคุณเนี่ยลองฟังกันดูแล้วดูว่าคุณเข้าใจภาษาเอเลี่ยนอย่างที่บิ๊กต้องการจะสื่อหรือเปล่าความรักของคุณอยู่ที่ไหนคุณลองเข้าไปตั้งใจฟังเพลงเอเลี่ยนนี้แล้วคุณอาจจะสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนี้ได้
ถูกต้องครับ
โดยที่ไม่ต้องผ่าน ภาษาไทยหรือภาษาที่เราเข้าใจกันง่ายๆนี่เอาล่ะมามาถึงในส่วนของมิวสิกวิดีโอบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่เราทำเพลงนี้เสร็จแล้วแน่นอนต้องมี
ไม่จำเป็นครับ ครับ
เอ็ม วี ปล่อยออกมาคุณต้องการเล่าเรื่องราวเอเลี่ยนนี้ผ่านภาพยังไงบ้างครับคุณบิ๊กครับ
เออ จริง ๆ หลัก ๆ เลยอยากจะให้ภาพเนี่ยมัน
อืม
เอ่อ matching กับตัวเนื้อเพลงให้มากที่สุด
อืม
คือ เอ่อ เราจะเห็นได้ว่าเอเลี่ยนเนี่ยลงมาจากยานอวกาศ ฟึ่มมาที่โลกครับ
อืม
แล้วสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือผู้คนตกใจ
อืม
ผู้คนกลัว
ครับ
นั่นคือภาพจำว่าเอเลี่ยนมันคือสิ่งที่แบบอันตรายน่ากลัว
เออเออ
เออ แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าหากสังเกตใน เอ็ม วี ดี ๆ เอเลี่ยนที่อยู่ใน เอ็ม วี แทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
อืม อืมอืม
มายืนเฉย ๆ เดินไปเดินมา
อืม
ไม่ได้มีการทำร้ายมนุษย์หรืออะไรทั้งนั้นครับผม
อืม
แต่ว่ามนุษย์ตัดสินไปเองก่อนคิดไปเองก่อน
อืม คิดไปเองอ๋อผมเข้าใจแล้วเออเออผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว
เรื่องเนี้ยผมอยากจะสื่อให้เห็นว่าเราอะ คือมนุษย์โลกมีนิสัยส่วนตัวแบบหนึ่งที่เราเคยชินกัน ก็คือการชอบตัดสินอะไรไปก่อน
อ๋อเออดีดี
เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะตัดสินอะไรไปก่อนที่จะได้รู้จักมันจริง
อืม
ๆ ครับผม
ครับผมครับผม
อันนี้สำคัญมากครับ
โอ้โหผมเข้าใจเลยนะพอฟังจากพี่บิ๊กอย่างนี้แล้วครับ เอ็ม วี ตัวนี้สื่อได้ดีมากๆนะความหมายของเขาฮะคุณอย่าไปตัดสินใครเพียงแค่คุณมองเขาแบบ
อืม
แป๊บไอ้ตัวนี้ต้องเป็นตัวเลว
ใช่ มันต้องเลวแน่ มันเพี้ยนแน่เลย มันบ้า มันบอ
ไอ้ตัวนี้มีรอยสักไอ้ตัวนี้ไม่ดีแน่นอน
เฮ้ยคน ถูกต้องครับ หรือว่า เฮ้ยคนนี้คนดีแน่เลย
เออ
ดูท่าทางเอ่อเขาแบบภาพลักษณ์ดี
อ๋อเออ
blah blah blah
อ่าผมก็
แต่เรา เอ่อ ควรจะต้องทำความรู้จักเขา แล้วก็เข้าไปถึงจิตวิญญาณของเขา
ครับ
เข้าแล้วก็รู้จักตัวตนจริง
อืม อืมอืม
ๆ ของเขา เพื่อที่จะ
อืม
โอเค เราค่อยวิเคราะห์ เราค่อยแบบแยกแยะว่าตกลงเขาเป็นยังไง อะไรยังไงก่อนที่จะตัดสินไปก่อน
อืมอืม
เนี่ยมันเป็นความเคยชินที่น่ากลัวสำสำหรับสำหรับมนุษย์ที่ผมมองว่ามันอันตราย
อืม เออใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ
แล้วควรจะต้องแบบ เอ่อ ผ่านการ develop นิดหนึ่งครับผม เพื่อให้พวกเขาใช้ชีวิตได้ดีขึ้นครับ
อืม ไม่แล้วคือโอ้ฟังแบบนี้ผมเข้าใจภาพที่ D GERRARD ต้องการถ่ายทอดเลยนะแล้วเด็กยุคนี้นะครับรวมไปถึงสังคมโซเชียลยุคนี้เนี่ยมันเป็นแบบที่บิ๊กเขาพูดจริงๆนะ
ครับผม
บางทีผมไม่ได้เคยคุยกันเลยหรือบางทีไม่ได้รู้จักกันรู้จักกันผ่านแบบ
อืม ครับ
พิมพ์ข้อความโซเชียลมีเดียถูกต้องไหม
ครับผมใช่ครับ ๆ
แล้วคุณไปตัดสินเขาแล้วว่าเฮ้ยไอ้ตัวนี้มันต้องเจ้าชู้แน่เลยไอ้ตัวนี้มันต้องเป็นแบบเกเรแน่เลย
ครับ ต้องเป็นอย่างงั้น ต้องเป็นอย่างงี้ครับ
โดยที่คุณไม่ได้รู้จักตัวตนจริงๆของเอเลี่ยนตัวนี้ด้วยซ้ำ
ๆ ของของสิ่งสิ่งนั้นครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ผมผมมองว่าอันเนี้ยสำคัญมาก
ครับ
ถ้าเราสามารถที่จะถอยมาก้าวหนึ่งก่อน
อืม
แล้วเพื่อที่จะทำความเข้าใจมันจริง
อืม
ๆ ก่อน ก่อนที่เราจะฟัน เพราะผมอ่ะเอ่อเติบโตมาด้วยหลักการของนักวิทยาศาสตร์
อืม นี่
เราจะต้องมีการคิดวิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะสิ่งต่างๆให้ดี
ครับ
analyze มัน ตั้งสมมติฐานได้แต่ไม่ใช่ไปฟันมันเลยโดยที่เรายังไม่ได้เข้าใจมันอย่างถี่ถ้วน
ครับ อืมอืมอืม คุณยังไม่มีความรู้ คุณยังไม่มีข้อเท็จจริง
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องครับผม
คุณยังไม่มีข้อมูลเลย
yes
โอ้โห เพลงคุณลึกซึ้งจริงๆ บราโว เอาจริงไหมให้เพลง Alien ทำให้เราคิดคิดถึงตัวเราได้เลยนะ แล้วก็ยิ่ง เอ็ม วี ของคุณที่ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพ
ครับ
ตีความหมายออกมาแบบนี้มันสสัมผัสได้กับสิ่งที่ต้องการจะบอกสังคมยุคนี้จริงๆว่าคุณน่ะอย่าไปตัดสินว่าเอเลี่ยนที่ลงมาในโลกมนุษย์ใบนี้มันคือตัวอันตราย
อืม ถูกต้องครับ
จริงๆเขามาเขาไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อ๋อโอ้โห แล้วคือบิ๊กเขาเล่นเป็นตัวเอเลี่ยนที่ลงมาเองด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่ครับลงมาดู location แล้วคือ ลงมาถึงที่โลกมนุษย์ของเราก็ไป อาร์ ซี เอ เลยเว้ยไอตัวเอเลี่ยน
ไปอาร์ซีเอก่อนเลยครับ เห็นเขาว่าที่นี่มีความรักอยู่
เออเออ
ครับผมเห็นเอ่อ
ครับผม
มนุษย์ เอ่อ ชายหญิงชอบมา เอ่อ
อืม
มาเตาะกันอะไรเงี้ยครับผม
จริงว่าคุณเลือก location อาร์ ซี เอ เพราะแบบนี้ด้วยเหรอ
เอ่อ ส่วนหนึ่งครับ มันได้ mood ด้วยแล้วของเรื่องของตึกของ
เออ
geometry ต่างๆครับมัน
ครับผม
มันได้ความเป็นแบบว่า
บรรยากาศ
บรรยากาศที่มีความแบบ วาย ทู เค ด้วยอะไรเงี้ยครับหลายๆอย่างครับ
อ่าอ่า
คือที่นี่มันตอบโจทย์ครับผม
อ๋อถึงว่าทำไมเขาเลือก location เป็นที่พระรามเก้า อาร์ ซี เอ นะครับลองเข้าไปดู
ใช่ครับมันมันมี มีร้านนวดด้วยครับ อะไรเงี้ยครับ
มีเออเออเออ
ใช่ครับผม
มีร้าน
ก็เลย ก็เอเลี่ยนก็เลยไปเช็คว่า เฮ้ย ที่นี่มันมีความรักหรือเปล่า
อืม
อะไรเงี้ยครับผม
อื มอืมอืมอืมวิแต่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 แบบแหมมันเลือกลงถูกที่ถูกจุดพอดีเลยนะ
ครับ ใช่ ใช่ครับผม
เออเอาจริงคุณเนี่ยเนี่ยลงมาจาก ยู เอฟ โอ ของคุณเนี่ย
ครับผม
แล้วเลือกลงใจกลางแบบใจกลางของโลกของเราเลยใจกลางกรุงเทพเลยที่ทุกคนจะต้องไปแสดงความรักต่อกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับ
อื
แสดงความรักใช่ครับ
มอืมอืมแล้ว
หรือเปล่า
เออแล้ว
อันนี้ก็น่าสนใจต้องลองดูใน
น่าสนใจ
เอ็ม วี ต่อครับผม
อืมอืมแล้วผมอยากจะถามนิดนึงว่าอ่าบรรยากาศการถ่ายทำอะไรต่างๆที่คนเข้ามาร่วมแสดงกับคุณด้วยแล้วคุณจะต้องเล่นเป็นเอเลี่ยนแบบเนี้ย
ครับ
มันยากไหมครับกับการต้องสวมบทบาทเป็นเอเลี่ยนตลอดทั้ง เอ็ม วี
โอ้ยมันง่ายมากเลยครับ
หรอ
เพราะว่าผมเป็นเอเลี่ยนครับ ครับ
โอเค <laughs> ท่านนี้โอเคเลยตอบแบบนี้ง่ายเลยเพราะมันคือตัวตนของผมครับ
ครับผม
นี่ลูกเล็กเด็กและเด็กนี่ก็นักข่าวยังกลัว
ครับผมกลัวหมดครับ
ใช่ไหม
หดนะ หัวหดเลย
เอ
ครับผมวิ่งหนีกันกระเจิงครับ
อ เออเออ
วิ่งหนีทำไม
นี่มีซีนซีซีนนี้เหมือนเอเลี่ยนบุกโลกเลยนะ
สิ่ง ครับผมขยายร่างครับ
เออเหมือนอุลตร้าแมน
มองหามองหาแบบความรักอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ
ครับผม
เนี่ยเข้าไปดูนะที่พี่โด่งนั่งพูดคุยกับบิ๊ก D GERRARD อยู่ใครอยากจะเห็นภาพ mood เอ็ม วี ตัวนี้แล้วเห็นเอเลี่ยนบุกโลกเนี่ยเข้าไปดูในมิวสิกวิดีโอตัวนี้ได้ปล่อยออกมาให้ได้ชมกันแล้วนะครับบรรยากาศก็อย่างที่บิ๊กบอกไปเลือก location เป็นใจกลางพระรามเก้านะครับใจกลางกรุงเทพของเราอย่างอ่ารูทนี่แหละเอ
ครับผม ครับผม อื อืม
อนะ อาร์ ซี เอ นี่ก็เป็นถิ่นถิ่นตอนสมัยเรียนเฟชชี่ทุกคนต้องไปตรงเนี้ย
จริงครับผมจริงครับ
เออผมนี่คือสอบตกเพราะสถานที่นี้เลยนะ
อ๋อพี่ไปตามหาความรัก
เออ ผมไปตามหาความรักจนคะแนนผมตกอ่ะ <laughs> คุณนิกจริงๆคือช่วงช่วงพี่โด่งเฟชชี่เนี่ย
<laughs> ครับผม ฮะ
ผมตกเพราะว่าไปตามหาความรักใน อาร์ ซี เอ นี่แหละ เออนะถ้าผมรู้ถ้า เอ็ม วี ตัวนี้คุณเกิดขึ้นเร็วหน่อยผมคงแบบเตือนใจเตือนสติผมได้เป็นอย่างดี
ครับผมครับ
นะครับอ่ะเข้าไปดูกันได้นะครับเพลงเพลงนี้ดีมากเดี๋ยวฝากฝากช่องทางในการรับชม ผลงานชิ้นนี้หน่อยครับพี่บิ๊กครับ
ครับสามารถดูมิวสิกวิดีโอได้แล้วนะครับในช่องเอ่อ
ครับ
D GERRARD Official ของผมครับครับผมส่วนเพลงแน่นอนครับฟังได้ทุกช่องทางแล้วครับ
ครับผม แล้วเออ แล้วเห็นบอกว่านะครับคุณผู้ฟังฟังดีๆนะครับแฟนๆของบิ๊กครับเขาจะรวบรวมนะครับเป็นซีดีเป็นอัลบั้มด้วยนี่จริงหรือเปล่าครับ
ครับจริงครับคือผมมีเพลงฮิตมากมายที่เอ่อตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้จักมัน
อืม อืม
เอ่อผมก็เลยอยากจะรวบรวมมันแล้วก็ทำมาเป็นอัลบั้มที่สามารถจะเอ่อเก็บไว้ได้ครับผมเป็นเป็นแผ่นครับเป็นแผ่น
ครับ อ่าฮะ เป็นแผ่นซีดี
เป็นแผ่นเสียงทำเป็น box set ครับผม ครับผมก็มีหกเพลงอยู่ในนั้น
อ้าย เดี๋ยว หกเพลงนี้คือเป็นเพลงที่คุณเลือกเข้ามาแล้วว่า
หก หกเพลงนี้เป็นเพลงที่เลือกเข้ามาเพราะว่ามันเป็นแบบ masterpiece ที่โด่งดังของผมแล้วอย่างเช่นเพลงเอ่อรถไฟบนฟ้า
อ๋อ อ๋อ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  โอเค
Galaxy Express ถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็เพลง Galaxy ของผมเอ่อเพลงนักวิทยาศาสตร์
อืม ครับผม
เพลงโลกคู่ขนาน
อ่า
เอ่อเพลง Luxury
Luxury โอเค
ครับผมแล้วก็เอ่อเพลงไม่เหมือนใครครับผม
อืมเอาแล้วคุณไม่ไม่เอา Alien ใส่เข้าไปด้วย
อ๋อ Alien นั้นเอ่อเป็นเป็นแบบเซตใหม่ครับผมเอ่อมันมันไม่ได้ยังไม่ได้ถือเป็นแบบ
โอเค
masterpiece ที่คนรู้จักแล้วอะไรเงี้ยครับผม
อ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ผมก็เลยเอาเอ่อเพลงเหมือนรวมฮิตแล้วกันเรียกว่าเพลงรวมฮิตของ
อืมอืมอืม
D GERRARD ครับผม
นี่
ครับผม
อยู่ในอัลบั้มนี้เลย
อยู่ใน box set นี้
box set นี้เลย
ถูกต้องครับผมและถ้าเรามีครบเนี่ย
และ box set นี้ อืม
พอมาประกอบกันมันจะได้เป็นอะไรที่ เซอร์ไพรส์มาก
ว้าว
ครับผม
บลาโว ซึ่งฟังตรงนี้แล้วคุณผู้ฟังครับฟังดีๆนะครับอัลบั้ม box set ชุดนี้ของ D GERRARD นะครับเราจะมีจำหน่ายที่แรกที่งานมอนเตอร์
ถูกต้องครับ
นะครับในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้
ใช่ครับ
นะครับนั่นก็คือคุณจะไปเจอบิ๊กที่งานด้วยแล้วคุณก็สามารถไปซื้อ
ครับผม
box set ชิ้นนี้ได้
ถูกต้องครับ
ในนั้นก็จะรวบรวมแผ่นซีดีหกเพลงนี้แหละที่เป็นเพลงออยู่ในความทรงจำของแฟนๆของ Big D Gerrard นะครับแล้วก็เออซีดีแผ่นนี้มันเสร็จหรือยังอ่ะพี่อยากได้ด้วยอ่ะ
ครับผม เสร็จแล้วครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมให้ทางค่ายติดต่อมา
อ่าอ่า โอ้ยยังไงพี่บิ๊กครับขอบคุณเอเลี่ยนด้วยนะครับผม
จัดการให้ครับครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เออซีดีคุณมันต้องมีมูลค่าดีแน่ๆเลยเพราะว่า
ครับขอบคุณครับ
คิดถึงบรรยากาศเล่นแผ่นซีดีมากๆเลยอ่ะไม่รู้ว่าทุกวันนี้ในรถคุณยังมีเครื่องเล่นซีดีนี้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะทุกวันนี้จะเป็นแบบบลูทูธ
อืมอืมอืม ใช่
ใช่ป่ะสตรีมมิ่งแต่เนี่ยมันเป็นกลิ่นอายของคนเติบโตมากับเทปเทปกับซีดี
ใช่ใช่ใช่ครับผม ใช่ ครับแล้วลูกเล่นมันเยอะมากครับ
โอ้โหอยากได้
มันมีลูกเล่นหลายอย่างมาก
เออเออ
อยากอยากจะบอกมากครับแต่ว่าอยากจะให้รอดูกันเอง
ให้ไปเจอวันที่งานนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เนี่ยพี่เติบโตมากับเทปผีซีดีเถื่อนอย่างนั้นจริงๆ
อันอันนี้ไม่เถื่อนพี่
<laughs>
ครับผม
ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลนี้กับ Alien นะครับ เดี๋ยวเรา
ครับผม
ทิ้งท้ายไลฟ์นี้ครับกับ Idol Play Room สัก hook หรือว่าสักหนึ่ง
ท่อนได้ครับ
ทั้งหนึ่งท่อนได้ไหมพี่บิ๊กกับเพลงนี้นะเอเลียนจาก
โอเคครับ ครับสำหรับสำหรับคนที่เอ่ออยากจะชิมเป็นน้ำจิ้มก่อนที่จะไปฟังเพลงเต็มนะครับเพลงนี้นะฮะ
อืม ครับ อ่า
Alien เนี่ยมันร้องว่า
ครับ
เอาเอาเลยป่ะครับ
ได้ครับพี่บิ๊กครับ
มันร้องว่า E E R R R A R E E E R R R A R E E E R R R A R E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  R ครับผม
เอเรียนโอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่บิ๊กครับ